สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อที่ นับกำลังสิบอกว่าเป็นมื้อที่ ตื่นเต้นสำหรับชาว YouTube เฮาก็สิเป็นมื้อที่แบบว่า ตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ เอ่อ มื้อนี้เป็นคลิปนับบ่ได้มาเอ่อกินอาหารโชว์ค่ะมื้อนี้ <laughs> นับอิ่มค่ะนับอิ่มที่นับตื่นเต้นกับความพยายามและความสำเร็จของเจ้าของตรงที่ว่าถึงเฮาสิบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง แต่ว่ามื้อนี้มาแล้วค่ะ สิ่งที่ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนต้องการ มาแล้วค่ะ นับดีใจลาแห่มาค่ะ เออเป็นความสำเร็จที่ว่า กระจังที่บอกนะคะเนาะเมื่อนี้นับสิมาเว้าเรื่องประสบการณ์การเป็นยูทูบเบอร์ของนับมื้อนี้สิ่งนี้การันตีแล้วค่ะ การันตีแล้วค่ะ นี่คือพิมพ์แล้วก็สิ่งที่ชาวยูทูบเบอร์ต้องการ การันตีว่าคุณคือพนักงานของยูทูบเบอร์คุณคือยูทูบเบอร์แบบเต็มตัว นี่คือ อ่าถ้าจะว่าไปก็คือใบประกาศนียบัตรของชาวยูทูบเบอร์ที่ทุกคนต้องการเนาะค่ะเนาะนับกับใช้เวลามานับกับตื่นเต้นเนาะค่ะก่อนอื่นนับขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ เออสองพัน สองพันกับเก้าสิบสองคนติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสองพันเก้าสิบสองคนติดตามนับเนาะค่ะเนาะแล้วก็สามหมื่น ประมาณสามหมื่นกว่าชั่วโมงนะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้กำลังแรงใจนับเนาะนับก็จะเว้าให้ฟังว่าเออมันเป็นอีหยังจังใดนับจังค่อยได้มา เฮ็ด YouTube นู่นนี่นั่นอีหยังนับก็สิเว้าประสบการณ์ให้ ให้คนที่ประสบความสำเร็จยังยังผ่านได้ประสบความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สิได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วเนาะค่ะเนาะส่วนคนที่บ่ทันได้ประสบความสำเร็จก็นับก็สิมาแบบว่าแบ่งปันแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะว่า การที่เฮาสิเฮ็ดอ่าช่อง YouTube เนี่ยค่ะ แล้วก็เริ่ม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 แรกของนับนี่คือแรงบันดาลใจของนับนี่คือว่านับบ่ได้ไปหวังอีหยังหลายค่ะ คือว่านับเป็นคนมักกินอาหารอีสานกินตำส้มแกงเฮ็ดนู่นนี่นั่นอีหยังนับเป็นคนมักมักมักแบบว่ากินอาหารอีสานนับก็เลยแล้วช่วงนั้นนับก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะคือบ่ได้เฮ็ดงานค่ะตกงานว่างงานก็อยู่กับแฟนซื่อๆก็ทาบที่เป็นเพื่อนกันมาจากจากเมื่อย้อนเอ่อย้อนกลับไปเมื่ออ่าที่สิ่งที่นับล้อคอยนี่คือเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งปีกับอีกสองเดือนเมื่อนี้ที่นับได้รับพิมพ์จากยูทูบเบอร์นี่คือหนึ่งปีกับอีกสองเดือนค่ะ คือมันก็มีทั้งความท้อนะคะเนาะท้อแน่อีหยังแน่แบบพอเฮาท้อแล้วพอเฮามีกำลังใจเฮากะลุกขึ้นมาสู่ใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงเฮาเป็นประชาชนธรรมดา การที่เฮาสิลุกขึ้นมาเฮ็ดนี่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่า เอ่อเขาเอิ้นว่าอีหยังอะเฮามันอาจสิบ่ได้มีคนรู้จักเฮาอยู่แล้วคือจังคนที่เพิ่นมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะการที่เฮาเฮ็ดมาได้ถึงขนาดนี้นี่ถือว่าเฮาก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่าที่ว่ามานำกันแต่บางคนอันนี้บ่ได้ว่าเนาะค่ะที่ท้อใจถอดถอยไปก็มีแต่นับกำลังสิบอกว่าคนที่ยังบ่ทันได้ท้อก็สู้ต่อไปค่ะจากมือนึงมันต้องเป็นของเฮามันต้องประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะแต่เฮาบ่ได้ไปหวังว่าเฮาจะต้องแบบมีชื่อเสียงโด่งดังนู่นนี่นะแต่ เฮาเฮ็ดแบบเฮาก็ต้องไปคิดตรงนั้นค่ะเฮาคิดว่าเฮามีความสุขมื้อนี้เฮากินอาหารอันนี้มื้อนี้เฮากินแกงนางวานแกงเห็ดแกง เอ่อหน่อไม้ซุปหน่อไม้อีหยังอีหยังที่เฮาคิดว่าเฮากินแล้วเฮาอยากให้คนอื่นเห็นนะว่าเออเฮามักแหมเฮาแซ่บเฮามักอีหยังจ้ะเฮ็ดไปเลยค่ะบ่ต้องไปสนใจว่า เออ ประสบการณ์ที่นับเว้ากับฟังคือจังมันสิราบรื่นคือจังสิมีแต่เรื่องดีๆเนาะค่ะเนาะบ่แม่นค่ะเรื่องที่เฮ็ดให้เฮาท้อก็มีค่ะอย่างเช่นคำพูดหรืออีหยังก็สร้างที่คนใกล้ตัวจะพูดกับเฮานะคะจังคลิปแรกมื้อแรกคลิปแรก คลิปแรกคือวันที่สี่มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นคลิปแรกที่นับปล่อยออกไปนะคะมันก็สิมีแบบว่าเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นคลิปที่แบบนับแทบจะร้องไห้เลยค่ะเป็นคนรู้จักกันนี่ค่ะเพิ่นก็สิมาเม่มแบบว่ามาเว้าแบบเฮากับฟังมันก็สองแง่สองงามเนาะประมาณว่าเออเฮากินตำส้มนับกินตำส้มแล้วนับก็กินไปกินกินตำส้มกินไปเว้าไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปครั้งแรกเฮาบ่รู้ดอกค่ะว่าเฮาต้องเฮ็ดจังใดแม่นบ่ค่ะเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็กินไปเขากับมันกับมีเม่มที่แบบว่าประมาณว่าหัวเราะเฮาแบบเป็นคำเว้าที่แบบประมาณว่า กินไปเว้าไปประมาณว่าถ้าเป็นการกินอาหารแบบอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะก็ที่นั่งเขาการกินอาหารก็คือจะเรียบร้อยเวลากินไม่พูดพ่อแม่เขาก็สอนมาอันนั้นคือประสบการณ์ของของสมัยเป็นเด็กน้อยแล้วก็เฮาอยู่บ้านต่างจังหวัดหรืออีหยัง ในในครอบครัวเวลากินอาหารมันก็จะบ่พูดบ่อีหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะอันนั้นคือคือเวลาเฮากินอยู่อยู่บ้านในครอบครัวหรือที่สาธารณะนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะแล้วที่นี่การที่เฮามาเฮ็ดอาหารรายการ รายการกินเนี่ยค่ะเฮาสินั่งกินอย่างเดียว มันก็สิจังใดอยู่อันนี้นับก็บ่รู้ค่ะว่ามันอีหยังจังใดเนาะค่ะเนาะอ่าก็สิเป็น เม่มนั่นล่ะค่ะเม่มที่นับมีความรู้สึกบ่ดีแล้วก็คิดว่ามื้อนั้นนับสิบ่เฮ็ดนับสิบ่เฮ็ดนับท้อนับก็นับก็ นับก็คิดอยู่ค่ะว่าแบบมีความรู้สึกแบบมันบ่ดีมีความรู้สึกท้อมีความรู้สึกน้อยใจอีหยังค่ะแต่นับก็เอาไปปรึกษากับยูทูบเบอร์ที่เป็นเพื่อนกัน ที่ที่ที่เพิ่นก็เริ่มเข้ามาเม่มมาอีหยังก็เริ่มเป็นหมู่เป็นอีหยังกันเนาะก็เลยไปถามไปบอกกันว่าเนี่ยพี่เออพี่มีความรู้สึกพี่ท้อเนาะแบบเออพี่เฮ็ดรายการอาหารแล้วพี่กินไปกินไปแล้วพี่กับแบบ เว้าไปเนี่ยมันคือบ่นู่นนี่นั่นยูทูบเบอร์คนนั้นเนาะค่ะต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนึงค่ะก็คือว่าตอนนี้มันเป็นปีแล้วหายจากกันไปแล้วนะคะรู้สึกว่าเราจะเป็นช่อง เป็นช่องน่าจะเราจะน่าจะอยู่เกาหลีค่ะจำชื่อชื่อเราบ่ได้เพราะว่าห้าเรื่องเทื่อกับติดตามกันอยู่ห้าเรื่องเทื่อมันบ่ได้เห็นกันนานมันก็สิหายจากกันไปเนาะค่ะเนาะเราก็ได้หาให้กำลังใจว่ามันบ่มีดอกที่ว่าการการเฮ็ดคลิปน่ะเขาสิบ่กินไปเว้าไปการเฮ็ดคลิปกินอาหารหรือเฮ็ดคลิปอีหยังมันต้องมีการพูดคุยกับ เอฟ ซี กับผู้ชมมันบ่มีสิมานั่งกินแบบว่าโดยที่เจ้าบ่ต้องไปคิดอีหยังหลายเจ้าเฮ็ดไปโลดเจ้ากินไปเว้าไปอีหยังไปของเจ้าอะล่ะเจ้ากินไปเว้าไปเจ้าเฮ็ดไปโลดเพิ่นก็มาให้กำลังใจสโลแกนตรงนั้นนะคะที่เขาเป็นคำอ่าเป็นการเม่มแย่ๆแย่ๆตรงนั้นนะคะที่เฮ็ดให้นับได้มีสโลแกนแบบว่ากินไปเว้าไปจ่มไปนั่นแหละค่ะก็คือว่าได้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 ตรงนี้ขึ้นมาจากคำแนะนำของคนที่อ่าเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์คือกันที่เพิ่นอยู่เกาหลีนะคะเนาะเพิ่นนั่นแหละท่านว่าเจ้าเฮ็ดไปเลยกินไปเว้าไปจ่มไปอย่างของนั่นก็เลยกลายเป็นสโลแกนนับอิงแลนด์กินไปเว้าไปจ่มไปกับนี่คือประสบการณ์ที่ที่แย่นะคะเนาะอ่าประสบการณ์ดีๆก็คือว่าก็เว้ามาเนี่ยแล้วอันนี้คือประสบการณ์ที่มันก็เฮ็ดให้เฮาท้อเฮ็ดหยังมันก็มีค่ะบ่มันบ่ได้ว่าจะราบรื่นทั้งหมดเนาะค่ะเนาะเออที่นี่ประสบการณ์ดีๆก็คือว่าเพื่อนยูทูบเบอร์นับกับกราบขอบคุณอีกครั้งค่ะให้กำลังใจเพื่อนยูทูบเบอร์นี่จะให้กำลังใจกันทุกคนนะคะเนาะเพื่อนยูทูบเบอร์นี่อ่าจะให้กำลังใจกันทุกคนค่ะส่วนมากจะจะเป็นอ่ารายแรกที่พูดถึงนี่ว่าเป็นเพื่อนยูทูบเบอร์นะคะเป็นเพื่อนแบบรู้จักกันเนี่ยค่ะรู้จักกันเนี่ยค่ะบางบางครั้งก็มีคำเบ้าที่ว่าบ่มักบ่มักรายการแบบนี้บ่ติดตามบ่อหยังซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคนรู้จักกันที่จริงบ่ต้องมาเบ้าให้เฮาฟังให้เฮาได้ยินมันเฮ็ดให้เฮาท้อนี่นับกำลังสิอธิบายให้ฟังว่าอันนี้อันนี้บ่ได้ว่าให้ไผอันนี้อ่านับบ่ได้ว่าให้ผู้ใดหรือบ่ได้ต่อว่านะคะนับเว้าให้ฟังว่าอ่าความรู้สึกแย่ๆอีหยังเนี่ยมันก็มีซั่วเฮาสิผ่านมาได้ซั่วเฮาสิสู้มาได้ถึงมื้อนี้มันก็สิมีคำคำเว้าแย่ๆเมมแย่ๆอีหยังก็ซักบ่ต้องไปสนใจค่ะสู้ต่อไปนับบ่ได้นับก็ได้กำลังใจจากเพื่อนยูทูบเบอร์เพื่อนยูทูบเบอร์นี่บ่มีค่ะที่ว่าจะจะมีคำเว้าแย่ๆต่อกันเพื่อนยูทูบเบอร์สิฮักกันสิซอยกันมากเลยค่ะนู่นนี่นั่นอีหยังฮักกันซอยกันดีมากเลยค่ะเป็นเป็นอ่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะนับแบบขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้มีความรู้สึกแบบคือผ่านมาได้ค่ะผ่านมาได้คือถ้าเกิดสมมติว่าผ่านมาบ่ได้บ่ถึงมื้อนี้ก็มีความรู้สึกว่าเออเฮาเป็นคนที่บ่สู้เนาะค่ะเนาะนับก็เฮ็ดตั้งตั้งใจให้ตัวเองอยากให้เจ้าเจ้าของมีความรู้สึกว่าสู้ให้เจ้าของแบบว่าสู้ให้ได้ต้อง คือจั่งเฮาเฮ็ดงานงานหนึ่งหรือเฮาเฮ็ดอิหยังสิ่งหนึ่งในเมื่อ อ่าสิ่งนี้เฮายังเฮายังบ่ท้อเฮาผ่านไปได้เรื่องต่างอื่นๆเฮาต้องทนได้เฮาต้องผ่านไปได้คือกัน นี่คือความคิดของนับที่นับคิดเนาะค่ะ และมื้อนี้นับก็ผ่านมาได้แล้วนะคะนับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนๆยูทูบเบอร์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่สาวที่อยู่บุรีรัมย์นะคะเนาะอันนั้นก็คือว่าโพสต์ตอนใด ลงคลิปตอนใดแล้วก็เบิ่งตอนนั้นบ่รู้ว่าเราหลับเรานอนเราก็บ่รู้คือกัน <laughs> พี่สาว มาจะลงคลิปสิจากมองจากยามแล้วก็โผล่มาตั้งแต่ก่อนหมู่เลยค่ะ พี่สาวนะคะ อันนั้นคือ เอฟ ซี ตัวยงค่ะ เอฟ ซี ตัวยงค่ะ ตั้งแต่คลิปแรกจนปัจจุบันนี้ค่ะ อันคอมเมนต์เราสิมาก่อนหมู่เราสิเข้าว่าเบิ่งก่อนหมู่เลยค่ะบ่รู้ว่าเราหลับเรานอนบ่คือจังเราจอบเบิ่งอยู่นี่ล่ะค่ะ ก็ใช้เวลาร่วมกันมากับปีกว่าเฮ็ดให้นับมีความสุขกับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ของนับเนาะค่ะเนาะนับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของนับเนาะค่ะเนาะถึงอ่า ตอนอ่าแล้วก็ เอฟ ซี ต่อๆไปจาก สองพันเก้าสิบสอง คนแล้วก็ เอฟ ซี คนต่อๆไปที่จะติดตามนับ นับสิพยายามปรับปรุงแล้วนับก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเจ้าของให้มันดีขึ้นค่ะ ก็คือว่านับก็พยายามอยู่เนาะค่ะเนาะพยายามหาคอนเทนต์พยายามอีหยังอยู่คือกันค่ะ มีและอีหยังที่นับคิดว่ามันโอเคนับก็ จะพยายามหาหามาที่ให้ เอฟ ซี ได้ประโยชน์ที่สุด ฟังแล้วเบิ่งแล้วดูแล้วมีความสุขอีหยังที่สุดนะคะ นับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เอ่ยชื่อหรือบ่เอ่ยชื่อเนาะค่ะเนาะที่หาลังเทื่อนับตื่นเต้นค่ะห่างแค่นับ ตั้งใจไว้ตั้งใจไว้นับก็ลืมค่ะ นับก็ลืมนับก็ขอขอบพระคุณทุกทุกคนเลยค่ะ ที่เฮ็ดให้นับแบบมีความรู้สึกแบบมีความสุขค่ะ มีความสุขค่ะ มีความสุขที่ว่าเมื่อนี้เฮาได้เป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะ เอ่อคนได้เป็นสมาชิกคนหนึ่งของยูทูบเบอร์แล้วมีเครื่องการันตีแล้วค่ะ ว่าเฮาคือยูทูบเบอร์คนหนึ่งแล้ว ดีใจค่ะ ดีใจหลายๆค่ะ อ่า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าติมี อาหาร มาเลี้ยงขอบคุณค่ะ <laughs> คลิปนี้นับกับมากราบขอบคุณเนาะค่ะเนาะ อ่าขั้นสั้นก็เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณอ่าทุกกำลังแรงใจหลายๆอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ